น้อง เจียวกะทิพี่น้อง เจียวกะทิทำข้าวต้มผัดนะคะ เจียวกะทิให้มันแตกมันพี่น้อง จ้าให้มันแตกมัน มันเป็นขีดเป็นผุ่นเป็นตอนเป็น ให้มันแตกมันก่อนนะคะมันถึงจะมัน ก่อนเด้อ อืม แตกมันก่อนจ้าแตกมันแตกมัน เคี่ยวกะทิพี่น้อง เคี่ยวหัวกะทิ จ้า เคี่ยวหัวกะทิให้แตกมัน น้องเนาะ ว่าจะเคี่ยวหัวกะทิแล้วแตกมันแล้วกะทิข้นแล้ว แล้วก็ตักข้าวใส่ค่ะ พี่น้องแม่ปองว่าได้ใส่หนึ่งได้พี่น้อง จ้ะ แม่ปองใส่ ผัดเอาพี่น้องจ้ะ ใส่ผัดเอาจ้า ใส่ผัดเอาพี่น้อง มันค่อยมั่นดี หนึ่งแม่ปองบ่มัก แม่ปองหวานบ่เข่า กะทิ จ้ะ อ้าวสิโคนจนว่าเขาสุกเนาะพี่น้องเนาะ โคนจนเขาสุก ก็น้ำตาลใส่สนอน้ำตาลใส่ก่อนมันสิบ่สุก จ้า ข้าวจะ ข้าวจะไอ้ดูไม่สวยนะคะถ้าเราเอา น้ำตาลใส่ก่อนเราต้องผัดให้ข้าวสุกทุกอย่าง เราค่อยเอาทุกอย่างน้ำตาลเอา อะไรใส่กันเนาะ โอ้แต่แซ่บพี่น้องเอ้ยคุณ จ้ามันจะแซ่บเป็นตะมันดีลองดู เออ ตะมันตะมัน ไม่ต้องขวดไปเขายันตีนหมอพี่น้อง อย่าติดก้น จ้ะ คน บางคนเพิ่นก็นึ่งข้าวสุกๆเพิ่นก็เอากับ คือม้วนข้าวไหมพี่น้อง บางคนเพิ่นก็คือม้วนข้าวเนาะค่ะเนาะ แม่ปองบ่มักแม่ปองหวานบ่แซ่บมันบ่มัน เฮาเฮ็ดจังซี่มันมันดีพี่น้องจ้ะ เฮาม้วนข้าวมันบ่มัน อืมเฮ็ดแม่ปองก็เฮ็ดงวดว่าหันแม่ปองก็เฮ็ด ม้วนข้าวนั่นล่ะอันนั้นล่ะเออม้วนข้าว บ่ได้เฮ็ดจังซี่ จ้ะ นี่เฮาเฮ็ดจังซี่ แม่ปองบ่มักละหวานหลายเด้พี่น้อง ว่าพ่อซอยลอยแม่ปองมัก เดี๋ยวปองอ้วนซื่อเด้แม่ปองบ่มักหวาน อืม กลัวติดกระทะก็เลยคนให้ทั่วนะคะเนาะคนทั่ว คนทั่วเลยจ้า มาด้วยค่ะ มาทำข้าวต้มผัดนะคะมานะคะ มันๆพี่น้องมันๆมาเด้อค่ะมาเด้อมาเด้อ ปองกำลังทำนะคะ ทำข้าวต้มผัดมันๆจ้าอร่อยอร่อย ทำเองกินเองจ้า ผัดข้าวอยู่นะคะผัดข้าวใส่หัวกะทิค่ะ มันดีขนาดพี่น้อง ท่านได้ใส่น้ำตาลพี่น้องจ้า ไม่ได้ค่ะมาเด้อ โอเคคลิปนี้ก็เท่านี้นะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ